แต่เราอ่อยไส้ปลาทูไปแล้วนะ บางส่วนนะ
ตกตรงที่เคยอ่อยอ่ะ ก็มาลุ่มล่ำลุ่มล่ำอ่ะ
ครับผม ตกปลาช่อนนะ เนี่ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดินไปแล้ว เดินแล้วเดินแล้ว เนี่ย เนี่ยไอช่อนโอ้ย นี่เลย นี่ ใส่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ เนี่ยได้แล้ว เดี๋ยวกัดมือกัดมือ บอกเลยว่าได้มันครับ เนี่ยใส่ปลาทูอะเนี่ย เหยื่อของเรานะครับ ใส่ปลาทู ไปเลย <laughs> ไปนู่นแล้ว โอ้ โอ้ เร็วแท้เนาะมันไม่เข้าปากจริงอะเดี๋ยวต่อไปต้องส่งอีกเนี่ย โอ้ เสียดายเลย ได้โอกาส โอกาสเลยเสียดายโอกาสเลยทำไมครับ มันอยู่ในบ่อนี่แหละมันไม่ไปไหนหรอก นี่เอา นี่พอละ ไปแล้ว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 ไอ้ชอนี่ฮะโอ้โหอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ต้อง ได้แล้ว ไซส์สวยเลยนะครับนี่ เนี่ยเจ้าของบ่อบอกให้ออกเราก็ได้มันเลยครับ โอ้โห ไม่เข้ากระชังครับผม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ตายแล้ว ไม่เข้ากระชังฮะ โอ้ตะของง้างเลยนะนี่ ตะของง้างเลยนะนี่ตัดตะขอนะ กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ใหญ่แล้ว โอ้สวยๆแล้วผม รอบนี้เราจะไม่ปล่อยให้หลุดแล้วนะ เดี๋ยวเจ้าของบ่อจะว่าเรานะครับ นี่ เงี้ย นี่เลย เงี้ย เวลาเคี้ยวไส้ปลาทูนะครับก็ นี่นะ นี่เนี่ย ประมาณนี้นะ แล้วผมบอกเลยว่าคาวมาก <laughs> จบเลย ล้างมือก่อน ครับ กินแล้วครับเราส่งหน่อยครับตวัด <laughs> รอรถเข้าไปแล้วโอ้โห บอกเลยเอามันแล้ว โอ้ตายแล้ว แรงไปหน่อยครับ พันหมดเลยฮะ ไปแล้วเอาไหมเอาไหม โอ้ นี่ เอ๊ะ สกปรก ดูว่า เฮ้ย นี่ ผมกลัวกระสือมาหาผมมากเลยครับ นี่ มันใหญ่ไปไหม นี่ฮะ ตอนนี้เราต้องส่ง นี่เลย เราต้องส่งเยอะกว่าเดิมฮะ เพราะเราใส่เหยื่อไปใหญ่มาก เอาละกินละกินละ กินแล้วไปแล้วครับ แต่เราต้องส่งเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะเราใส่เหยื่อไปใหญ่มาก ไปแล้ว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 โดนนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทุ่นหลุดไปแล้ว <laughs> ทุ่นเขาหลุดไปแล้วเอา ทุ่นหลุดไปโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ไซโลนะนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ทุ่นพังไปเลยครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ ถ้าปลาตัวนี้หลุดทุ่นตัวนั้นจะไม่มีประโยชน์เลยแล้ว นี่ฮะ โอ้ ขอ gripper หน่อยครับผม โอ้เกี่ยวนิดเดียวนะ ยกขึ้นก็กลัว ขึ้นมาได้เยอะ โอ้ดูตัวนี้ครับ เจ้าของบอก เจ้าของบ่อบอกเห็นนะทำลายทุ่นเขาหมดแล้วหักหมดเลยครับ โอ้ไอตัวนี้นะครับทำหักครับไม่เกี่ยวกับผมครับ เนี่ยโอ้โห เคียงออกนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ หัว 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 เนี่ยเราก็ต้องปล่อยนะครับผู้เล่นนะ เอาใส่ให้เขา ได้มันแล้ว แต่ตอนนี้นะครับทุ่นไปนะครับเราต้องทำยังไงครับเนี่ย เราทำเท่าทุ่นเขาเสียหายแล้ว ทุ่นไปแล้ว ทำไงดี ไม่น่าเลยผมทั้งนั้น ทำเขาพังอีก ทุ่นไปแล้วไปนู่นแล้วทุ่น เดี๋ยวผมไปหาทำทุ่นนะ ก็ได้ทุ่นแล้วนะครับ เราใส่เหยื่อก่อน แต่ของง้างเลยครับผม ตัวใหญ่เกินนะเมื่อกี้ เกี่ยว นี่ นี่ เฮ้ย นี่ครับทุ่น นี่ เห็นแน่นอนครับ ไปแล้ว เนี่ย <laughs> ทุ่นขวดน้ำอ่ะ โอ้โห โอ้ เนี่ย เนี่ยทุ่นขวดน้ำ โอ้โห นี่ โอ้ปากบนสวยเลยนะ เฮ้ย นี่ โอ้ เนี่ย ใส่ใหญ่เลยนะครับผม ครึ่งกิโลฮะ เอาปลดซะเข้าไป